สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องก็อยู่ศาลแม่ฮันนี่เนาะ มื้อนี้บ่าวหน่องมาหาตัวเลขครับผม หาตัวเลขไปฝากเอฟซี งวดวันที่ 2 พฤษภา 66 ครับผม ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงช่องแนวทางเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็คนบางตาครับ มื้อนี้คนบางตาบ่หลายปานใด ก็คงจะเป็นหนึ่ง อากาศมันร้อนนำแน่ คนก็อาจจะยังบ่ทันออกมาไหว้แม่ หรือว่าบ่าวหน่องอาจสิมาตอนที่คนเขามา เขากลับกันหมดแล้ว ก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีคนมาแก้บนแม่ครับผม นี่เพิ่นก็เอาชุดแดงมาถวายแม่เนาะ ชุดแดง ชุดหมอลำซิ่งเพิ่นว่า ชุดแดงเพิ่นก็มัก เพราะว่ามื้อนี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ความฝันเป็นของไอ้เซียนครับ ไอ้เซียนผู้ที่เพิ่นดูแลศาลอยู่นี่ล่ะ แต่บ่าวหน่องบอกว่าให้เพิ่นเว้าความฝันให้แหน่ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นบ่พร้อม เพิ่นว่าจั่งซี้นะ มื้อนี้เพิ่นบ่พร้อม เพิ่นเว้าให้บ่าวหน่องฟังยาวเหยียดเลย เว้าให้บ่าวหน่องฟังยาวเหยียดเลย แต่ว่าบ่าวหน่องจะเอาเฉพาะอันพอที่จะเข้าใจเนาะครับเนาะ ว่าความฝันเพิ่นเป็นจั่งใด ผู้ใดก็สิฮู้เนาะครับเนาะ ไอ้เซียนเป็นผู้ที่เพิ่นดูแลศาลอยู่นี่ล่ะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยเห็นบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นแล้วว่าลาวมักเลขตัวใด ลาวก็ว่าเลขมักบ่ทันมี แต่ว่ามีแต่ความฝันว่าซั่น มีแต่ความฝัน บ่าวหน่องว่าเว้าอัดคลิปแหน่ติล่ะ เพิ่นว่าโอ้ย มื้อนี้บ่พร้อม แต่ว่าสิเว้าสู่ฟังซื่อๆ เพิ่นว่าซี้ แล้วก็จั่งไปเว้าเอา ความฝันของเพิ่น เพิ่นฝันมื้อคืนครับผม เพิ่นฝันมื้อคืน เพิ่นบอกว่า เพิ่นซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาใหม่ เพิ่นซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาใหม่ บัดนี้เพิ่นก็ขับไปในเมือง ว่าซี้นะ เพิ่นก็ขับไปในเมือง แล้วก็เอาไปจอดไว้อยู่ตลาดว่าซั่น แล้วบัดนี้รถหายครับผม รถหาย รถหาย เสียใจแฮงว่าซั่น รถซื้อมาใหม่ รถซื้อมาใหม่ รถหายว่าซั่น เสียใจหลายว่าซั่น เพิ่นก็เลยบอกว่า นำหาจนเมื่อย นำหาอ้อมเมืองจนเมื่อยว่าซั่น ว่าสิบ่เห็นแล้วได้รถ เพิ่นว่า เพิ่นว่าพากันขี่รถนำหารถใหม่ หาจนเมื่อยว่าซั่น เพิ่นก็เลยบอกว่า หาจั่งใดก็บ่พ้อ พอบัดนี้จนท้อใจเพิ่นว่า หาจนท้อใจ เพิ่นก็เลยอธิษฐานยกมือขอ อันอยู่แม่ฮันนี่ เพิ่นบอกว่า คันอันให้เห็นรถไวๆ แหน่เด้อว่าซั่น รถอันซื้อมาใหม่ๆ คนลักไป ขอให้เห็นแหน่เด้อว่าซั่น พอบัดนี้ พอเพิ่นเว้าแล้วปึ๊บ เพิ่นว่า หาอีกก่อนนะจักรอบว่าซั่น หาก่อนอีกก่อนจักรอบว่าซั่น พอขี่รถไปหา รถก็จอดอยู่หม่องอันที่เพิ่นจอดนั่นล่ะว่าซั่น รถก็จอดอยู่หม่องที่เพิ่นจอดนั่นล่ะว่าซั่น เห็นรถว่าซั่น นั่นล่ะครับ ไอ้เซียนนะ ผู้เพิ่นใส่เสื้อเขียวๆ นั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นรถเพิ่นแล้ว บัดนี้ดีใจหลายว่าซั่น ดีใจหลาย ว่าได้เห็นรถเจ้าของคืน บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามทะเบียนรถเพิ่น เพิ่นก็เลยชี้ให้ไปเบิ่งอะนะ บ่าวหน่องว่าไสเลขทะเบียนรถนั่นเลขหยัง เพิ่นก็เลยชี้ไปนะครับ รถคันสีขาวนะครับ รถคันสีขาวนะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปส่องทะเบียนรถครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปส่องทะเบียนรถว่า เลขทะเบียนรถคันนี้มันเป็นเลขหยัง นี่ครับ ทะเบียนรถคันสีขาวนี่ละ นี่ละ คันนี้ละ มันเสีย เพิ่นว่า ซื้อมาใหม่ แต่มันเป็นรถมือสองล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นซื้อมาใหม่ เพิ่นก็ โอ้ย เสียใจหลายว่าซั่น สิหารถหาจั่งใดก็หาบ่พ้อ จนได้มาบอกแม่ฮันนี่ว่าซั่น ว่าให้เห็นรถไวๆ แนวซั่น นี่ครับ ทะเบียนรถ ครับ ทะเบียนรถอ้ายเพิ่นครับ 1502 ครับผม 1502 ทะเบียนรถอ้ายเพิ่น คันที่ว่าเพิ่นฝันว่ารถหายนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับผม เพิ่นเว้าให้ฟัง บ่าวหน่องก็เลยเอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังครับผม ถ้าเพิ่นสะดวกเพิ่นก็อาจจะเว้าให้ฟัง แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่สะดวก เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบ่ได้เว้าให้ฟัง เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องมาเว้าสู่เอฟซีฟังครับผม นี่ครับ เลขทะเบียนรถครับ 1502 1502 ครับ เลขที่รถหาย นี่ล่ะ ลองพิจารณาเบิ่งครับ ลองพิจารณาเอาเด้อ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ งวดวันที่ 2 พฤษภา 66 ครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะ ลองครับ ลองพิจารณาเบิ่งเลขรถไอ้เซียนครับผม 1502 ครับผม เลขทะเบียนรถเพิ่น เพิ่นฝันว่าอันรถเพิ่นหาย หาจนเมื่อยว่าซั่น ก็จั่งใดก็ลองฟังลองพิจารณาเอาครับผม งวดวันที่ 2 พฤษภา 66 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิตามหาตัวเลขให้คือเก่า มื้อนี้บ่าวหน่องก็บ่ได้ถามว่าเลขขายดีมื้อนี้เป็นเลขตัวใดเนาะ บ่าวหน่องมื้อนี้บ่ทันได้เข้าไปแผงลอตเตอรี่เลย บ่ได้เข้าไปถามว่าเลขมื้อนี้ตัวใดขายดี แต่ว่าเลขติดศูนย์งวดนี้ขายดี ถามคร่าวๆ อยู่ว่าเลขงวดนี้ติดศูนย์ขายดี ถามอาจารย์ท็อป ถามเจ๊แพท เพิ่นก็บอกว่าเลขติดศูนย์ขายดีงวดนี้ มื้อนี้เพิ่นว่า ก็ลองเบิ่ง แต่ก็บ่ฮู้ว่าศูนย์หยังแน่ แต่เพิ่นบอกว่าเลขที่ติดศูนย์น่ะขายดี จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ ไอ้ 2 พฤษภา 66 ครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาขอเลขแม่มื้อใด เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอาคลิปลงให้เบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าหลายคนก็บอกให้บ่าวหน่องฟ้าวมาขอแม่ เพราะว่าเลข ย้านเลขมันอั้น เพราะว่างวดว่าหั้นเลขมันอั้น ซื้อบ่ได้ ได้ก็ได้บ่หลาย ได้บ่เต็ม เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวมาขอแม่แล้วก็มารับโชคไปนำกันคือเก่าเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 2 พฤษภา 66 นี่ครับ คนก็มากันเรื่อยๆ ครับผม คนก็มากันเรื่อยๆ คนก็มากันเรื่อยๆ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 2 พฤษภา เลขฝันไอ้เซียนครับผม ฝันว่ารถหายนะครับเนาะ ฝันว่ารถหาย เลขทะเบียนรถ 1502 1502 ครับ เลขทะเบียนรถไอ้เซียน 1502 ก็ขอให้ทุกคนโชคดี รับโชคไปนำกันอีกคือเก่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน เพื่อจะให้ทุกคนได้รับโชคละครับ แต่ว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ เลขสิเข้าหรือบ่เข้าก็อย่าว่ากัน เพราะว่าก็บ่แน่เด้ครับ ก็บ่แน่ อิหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็ฟังๆ ไว้ครับผม ฟังไว้ จดไว้ เผื่อมันไปตรงกับเลขที่เฮาหาไว้ จะใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม งวดวันที่ 2 พฤษภา 66 เลขทะเบียนรถไอ้เซียน 1502 ครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ